ตุ๊ก ญาณีย้อนชีวิตรัก เพราะอาจจะปัญหาทางครอบครัวที่เกิดขึ้น จนทำให้ความเครียดจนไม่สามารถรับงานในวงการได้ และอาจโดยนักแสดงที่มีมากขึ้น จึงทำให้เจ้าตัวห่างหายไปจากหน้าจอทีวี และตุ๊ก ญาณีนั้นเคยแต่งงานกับแซม เซอร์จิโอ อาเมนิโอ และมีลูกชายหนึ่งคนด้วยกัน ได้แก่ แฟรงกี้ ฟรานเชสโก ยาทิพย์ อาเมนิโอ แต่ภายหลังก็ได้เลิกรากันไป จนทำให้เสียศูนย์อยู่ระยะหนึ่ง โดยทางด้านตุ๊ก ญาณีได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวที่ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจที่สุด หลังโดนอดีตสามีบอกเลิก ด้วยเรื่องของอะไรหลายๆอย่าง ถ้าคนมันไม่รักแล้ว อะไรก็รั้งไม่ได้ ยิ่งฝรั่งเขาเป็นคนตรงๆนะ ตอนที่เขาไม่รักแล้ว เขาก็จะบอกเราตรงๆเลยว่า ฉันไม่ได้รักเธอแล้วนะ ซึ่งเราก็ชาไปเลย แต่จะให้ทำไงได้ วิ่งตามรั้งเขาไว้หรอ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ในเมื่อเขาจะไป ซึ่งก็ทำให้เราทุกข์มาที่สุดแล้วในชีวิตตอนนั้น เมื่อคนเราขาดความหวือหวาในชีวิต มันเหมือนอยู่แล้วแห้งแล้งลงไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งสามีตัดสินใจมาบอกเราว่าเลิกกันเถอะ โดยที่เราไม่มีการทะเลาะ ไม่ได้โกรธ หรือมีปัญหาขัดแย้งเรื่องธุรกิจ มันเป็นเรื่องของเวลาและความห่างที่มีกันมากขึ้น ตอนที่เขาเดินมาบอกเรา ความจริงรู้สึกตกใจและงงมาก แต่เมื่อคิดทบทวนดู จึงรู้ว่าความรู้สึกเราไม่ได้ต่างจากเขา แต่เราไม่ได้สังเกตตัวเอง มันเป็นอุทาหรณ์ของผู้หญิงหลายๆคน เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะความละเลยที่จะดูแลซึ่งกันและกัน ทั้งเราและเขาเห็นว่าเป็นของตายซึ่งกันและกัน ทำให้มีความห่างกันมากขึ้น ความรู้สึกเฉยๆ เหนื่อยๆ ต่อกันและกัน ตุ๊ก ญาณีกล่าวว่า คนนี้เขาอายุน้อยกว่า ห่างกับเราห้าปี เขาเป็นคนมีเสน่ห์ มีจิตใจดี สังคมครอบครัวของคนอิตาลีคล้ายคนไทยนะ เรามีความชอบเหมือนกัน ชอบฟังเพลง มันคุยกันรู้เรื่อง ตอนที่เขาขอเป็นแฟนมีการเซอร์ไพรส์ร้องเพลงตอบตกลงเขาด้วย คบกันสองปีก่อนแต่งงาน ตอนนั้นใส่ชุดกระโปรงสั้น เปรี้ยวมาก งานแต่งสนุกมาก การที่เป็นคนต่างภาษาไม่มีปัญหากันเลย เขาก็รักครอบครัว เป็นคนอบอุ่นมาก แต่งงานตอนอายุ สามสิบสาม ปี และมีลูกตอนอายุ สามสิบสี่ ปี ตอนนั้นก็ทำธุรกิจร้านอาหาร สิ่งเร้าก็เข้ามาเยอะ เพราะร้านมันดังมาก จะเข้าร้านเฉพาะแค่ตอนเพื่อนมา แล้วสิ่งเร้าสวยมาก กระจิบมาบอกเราถึงได้รู้เรื่อง และได้เห็นกับตา ตอนนั้นแฟรงกี้ก็ยังเด็กอยู่ ถามว่าเขาพยายามจะง้อไหม คือตอนนั้นเขาหลงมาก ไปเที่ยวต่างประเทศกัน ถามว่าเสียใจไหม สามีมีคนอื่นก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา มุมอ่อนแอเราก็มี แต่เมื่ออยู่กับเพื่อนๆ มาเฮฮาปาร์ตี้กัน ร้านก็ยังเปิดต่อ เขาก็ดูครัว ก็เห็นกันบ่อยๆ เราก็สวยขึ้น ทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ต้องสวย ออกทำงานตามปกติ